นีไเน้ะมีแต่เบิ้งนี่เด้อเรยบไจัางแม่วาซีบรปาเนาะตุียยาดอีชั้งใช่ตวบันุติโอ้แดงนลเนาะใช่หรอโอ้ยยากอีชังบุเคยเหตุมันน่ะคือ่าการไม่กาม่าสิทธจ้างโูก้ามว่ กาบสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุภูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสมผิดเออเอโอมื่อนี้เฮากระซิมะอันเห็ดเลือดแป้งเป็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮากระลำกระลังทอนคนมันเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องกัเข้ามากขับพาคนไล์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเผื่อเป็นกําลังใจเนาะให้เฮาเห็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเฮากระกระลังทอนคนกําลังตุ่มน้ำหอนเนาะพี่น้องเนาะว่า เฮาสิกินได้บ่ลเลือแป้งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ่โอเคก่ไปเบิ่งพร้อมๆอกันเลยเนาะพี่น,ะนะ้องเนาะก่เฮาก็ทอนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่นะนะ้องเนาะเฮาก็สิมาอันนี้มื้อนี้ก่บา้านเฮาก็มีงานแนเล,ล,ล็กๆน,น้อยๆเนาะพี่นะนะ้องเนาะนั่งกินนั่งแซวกันหลินเนาะพี่นะนะ้องเนาะมีพี่มีน้องมาหลินมาเที่ยวน,นํากันมื้อนี้เฮาก่เริ่มต้นแล้วเนาะพี่นะ้องเนาะเริ่มต้นนั้นสีคั่วเลยเพิ่นว่าสิเฮ็ดเลือดแป้งเนาะมื้อนะี้เนาะ นี่และฉีดง่าคือฉีดหูกตุมเนาะเออเราไเที่ยวนี่ันหรือถ้านากนเออรหราห่วยถ้าเรากิดแลไวก็อไอีะเราได้แล้วถ้าเรากินแะ้วก็

ไ่รักไม่ยนะปิกในใจก้อนก็ได้ิดกันบ้งนาไม่ชมประคบก็ได้ไม่ได้พึ่งบัวเลยขุดซีลองซีมนะหมูอีกบ้างไม่ได้เไปยกซีมองบ่มนอนวซีมอะราติดใจคือจะบอกกินมาบานาบานาบกินบกินไร่าติดใจเลยไชอ๋อติดใจเลยเนาะ เป็นองไรนะไอทงนั่งตำแหน่งนีุ่นก็เลยก็ได้นะว่ิ่นรก็เออปุ้นเลเลยปิ๊งมือเดียวคนนะปิงเยนะใครอีกเลยข้นมาอีกข้มาอีกข้ามาสิจะเจ้าเลยนะเจ้าก็ c ัดเอาเถอะเนาะข้า้องอะไรนะข้าเจ้าเนาะฉันใชเคื่อส้

ปากน้ำตีสลิดโบแดงเลยเนาะเป็นนะยันก้ามบ่ก่งปเมันบก้ามไเกินนควายจะสิ่นคือนะคือสิ้นจะทายก็เห็นตีเอยว่นี่เห็นลูกก้ามจะเที่เอาใก่อน เป็นดอกหมูเชฟมบัวที่บอันนี้เปปาูงเนาะมีต่เอิงนี่เ้อเนาะเรยจันี่ว่าเชฟบริเนาะใช่แล้วตมันบิุโอ้แดงนี่เนาะันหอ้ชิยใหฉันกูเคยเห็นมันนคือกาไม่กาว่าสิงจ้ dạng của tôi cảm này, Nhạc chẳng